ฝนตกจ้าฝนตก ต้องปิดหน้าต่างพี่น้องบ่ปิดบ่ได้มันฝนฝนมันสาด อันนี้ก็ โอ้ย ต้องออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยขออภัยเด้อเดี๋ยวจับภาพให้ก่อน อัน อยู่ข้างในบ้านไอ้ เปิดหน้าต่างแล้วบัดที่นี่มันไอ้ ฝนมันสาดใส่ที่นอน เบิ่ง สิยืนอยู่รอบประตูเบิ่งฝนตกพี่น้อง เทิงลม เมื่อกี้เอากล้อง ไอ้ใส่ขามันได้จับมันบ่ได้มันสาด สาดใส่โทรศัพท์ ย่านโทรศัพท์เปียก โอ้ยลมลมลม ตกแห้งพอประมาณอยู่เด้พี่น้อง อาดลมลม ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องฝนตกหน้าหนาว ผู้ใดมีเสื้อกันฝนก็ สิไข่อยู่หั่นแล้วเพราะว่ามีที่เบิ่งที่เบิ่งที่ลมพี่น้องโอ้ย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  โอ้ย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 สาดใส่ข่อยบัดที่นี่พี่น้อง ระเบียงบ้านเพิ่นแห้งสั่นสั่น พุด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 ขยับก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ระเบียงบ้านมันมันสั่นหลายแล้วว่านี่ฝนมันเลยสาดเข้ามาได้ สิละบ้านกรุงเทพ ทุกตารางนิ้วมีประโยชน์หมดเพิ่นว่า ต้องทั้งตกทั้งลม ลมมาเป็นช่วงๆ มาเบิ่งรถคันนี้จอดอยู่หน้าบ้านแม่ต่อจอดตี ติดริมคักริมแหน่ ลมลมลม ฝนตกเย็นฉ่ำฝนตกฝนตกทั้งลมทั้งเย็นเอกมัยสิบสองเด้อพี่น้องกรุงเทพกรุงเทพ กรุงเทพมื้อนี้ฝนตกวันที่สิบ สิบเท่าไหร่สิบแปดแล้วมันบ่นี่ สิบเจ็ดมื้อวานมื้อนี้สิบแปด สิบแปดตุลาฝนตก เออ เบิ่งน่าสงสารมอเตอร์ไซค์คันนี้ ผู้บ่าวกับผู้สาวโอ้ย มันผมมันบ่อยู่ดอกน้องเอ้ยมันฝนมันสาด เป็นห่วงเขาอีกต่างหาก เบิ่งเม็ดฝนที่ละพี่น้องเม็ดใหญ่ใหญ่ โอ้ย ฝนตกห้ำเขาดอเด้อคันแม่นอยู่อีสานนี่ โอ้ย ตกแรงแรง ว่าไอ้นั่นเม็ดมันเม็ดใหญ่ ฝนตกเม็ดใหญ่ มาพร้อมกับลม เบิ่งนกตัวนี้เด้ล่ะ มันสะทกสะท้านอีหยังเลยติ ฝนตก <laughs> หนหน รถก็ติดอีกต่างหากพี่น้อง มันไปข้างหน้าทางพุ่นมันเป็นเป็นเป็นทางไงทางแคบคอกขวดเพิ่นเอิ้นคอกขวด ทางมันแคบ ถ้ารู้ออกคลองตันฟังทางนั้น ฝนตกเย็นฉ่ำจ้า พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะมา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  บัดเพิ่นมามีแต่เม็ดใหญ่ๆปกเปกปกเปกมามึงเนี่ยล่ะ โอ้ย สิไปจับภาพไปใกล้ก็บ่ได้ดอกพี่น้องฝนมันสาดแห้งหลาย โอ้ย ลมลมลม โอ้ ตายตายตาย เวลาลมมากข่อยก็ขยับพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ ระเบียงเพิ่นแคบซ้ำใดนี่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณได้สองคืบหรือสามคืบนี่ล่ะระเบียงเพิ่นน่ะ ยามฝนสาดกับเข้าบ้านเมิด ตกยามคนกลับบ้าน ชอบตกยามมื้อแลง ล้างรถล้างรถให้ผู้ใดบ่เคยล้างรถ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ทอกทมอยู่ซื่อประตูเข้าบ้านทุกข่อยเห็นบ่ เวลาน้ำขึ้นก็โอ้ยจะว่าเอาอีหยังขึ้นมานำ แม่ง จดหมายเปียก ลืมเบิ่งจดหมาย จดหมายเปียกเบิด ฝนตกฝนตกโอ้ยลมลมลม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง